สวัสดีค่ะเพื่อนคะ Thai herb at home มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นกะทิใบเตยนะคะ วันนี้คือใบเตยเยอะมากแล้วก็ดูสิคะแดดแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของวุ้นกะทิใบเตยนะคะ หน้าตาก็ออกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอเค แล้ววันนี้ค่ะเราจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของสรรพคุณของใบเตยกันด้วยนะคะ เห็นเขียวๆหอมๆนะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของการทำวุ้นกะทิใบเตย แล้วก็สรรพคุณของใบเตยกันด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามช่องนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ไปชมสรรพคุณของใบเตย แล้วก็วุ้นกะทิใบเตยกันได้เลยนะคะ Let's go เรามาทำความรู้จักประโยชน์สรรพคุณของใบเตยกันค่ะเพื่อนๆ ช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นค่ะ และช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ด้วยการทานน้ำใบเตยค่ะ การดื่มน้ำใบเตยจะช่วยดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะใบเตยมีกลิ่นหอมเย็นค่ะ ดื่มแล้วจึงรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะคะ รสหวานเย็นของใบเตยค่ะ ช่วยชูกำลังได้ค่ะ การดื่มน้ำใบเตยช่วยแก้การอ่อนเพลียของร่างกายได้นะคะ ใบเตยยังช่วยปรับสมดุลในร่างกายค่ะ ผู้ที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟนั้นนะคะ การรับประทานอาหารที่ปรุงจากใบเตยจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นเย็นสบายค่ะ ใบเตยช่วยรักษาโรคเบาหวานนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ซึ่งตามตำรับยาไทยนะคะ ได้มีการนำเอาเตยหอม 32 ใบ ใบของต้นสัก 9 ใบนำมาหั่นตากแดดค่ะ แล้วนำมาชงเป็นชาดื่มอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ หรือจะใช้รากประมาณ 1 กำมือมาต้มกับน้ำดื่มเช้าเย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ ใบเตยช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดค่ะ และยังช่วยบรรเทาอาการไข้ดับพิษไข้ได้นะคะ ใบเตยช่วยดับพิษร้อนภายในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ ใช้รักษาโรคหืดได้นะคะ ใช้เป็นยาแก้กระษัยค่ะ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะนะคะ ใช้รักษาโรคหัดได้ค่ะ ใบเตยสดนะคะนำมาตำใช้พอกรักษาโรคผิวหนังได้นะคะ มีการนำเอาใบเตยมาแต่งกลิ่นอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของหวานต่างๆนะคะ เช่นขนมลอดช่องขนมชั้น รวมไปถึงเค้กและสลัดค่ะ สีเขียวของใบเตยเป็นสีของคลอโรฟิลล์นะคะ สามารถนำมาใช้แต่งสีขนมได้ค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์สรรพคุณของใบเตยโดยคร่าวๆนะคะ มาค่ะเพื่อนๆคะเรามาทำวุ้นกะทิใบเตยกันนะคะ หลังจากที่ไปเอาใบเตยมาแล้วแล้วล้างสะอาดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วนำมาต้มค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะเอาน้ำใบเตยนะคะ เมื่อต้มเสร็จแล้วค่ะนำใบเตยออกมาจากหม้อเลยนะคะ เมื่อนำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เอาน้ำใบเตยที่เราได้นี่แหละค่ะไปกรองนะคะ เพื่อที่ น้ำใบเตยที่เราได้นะคะ จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกเหมือนเป็นเศษของใบเตยนั่นนะคะ ตกค้างอยู่นะคะ โดยการรองด้วยกระชอน แล้วก็มีผ้าขาวบาง หรืออาจจะเป็น ผ้าที่สามารถที่จะกรองได้นะคะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นใบเตยสดนะคะ แล้วก็กรองเหมือนเคยนะคะ คือใช้กระชอน แล้วก็เป็นผ้าขาวบางนะคะ จะได้กรองเพื่อที่จะได้ความเนียนของน้ำใบเตยนั่นเองค่ะ การปั่นใบเตยนะคะ จะปั่นแบบหยาบๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ทำให้ใบเตยมีเม็ดเยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็บีบเอาแต่น้ำนะคะ แล้วเราจะได้สีเขียวๆหอมๆของใบเตย เพื่อนำมาใส่ในน้ำใบเตยอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นสีเขียวๆแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆเลยนะคะ สีจากธรรมชาติเนี่ย บีบไปก็หอมไปนะคะ กรุ่นทั่วห้องเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขียวๆก็ได้มาแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปเราจะนำเอาผงวุ้นนะคะ มาเทใส่ในน้ำที่เราต้มใบเตยนะคะ ที่มันพอเย็นๆแล้วนะคะ ก็ มาใส่ไว้แล้วก็คนๆ ให้เข้าอยู่กับน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ 10 นาทีค่ะเพื่อนๆ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนเพื่อให้ ตัวของวุ้นค่ะ เขาละลายนะคะ เพื่อนๆคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อวุ้นละลายเสร็จแล้วค่ะ เอาน้ำตาลลงไปคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลแล้วก็วุ้นค่ะ เขาละลายเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ว่าตัววุ้นนะคะ ละลายหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องให้แน่ใจเลยนะคะ เพราะว่ารอบแรกที่ทำไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวุ้นยังไม่ทันละลายนะคะ ก็ใจร้อนนะคะ ทีนี้ก็ต้องเริ่มกันใหม่นะคะ ด้วยการใจเย็นๆค่ะ พอน้ำตาลละลายวุ้นละลายแล้วนะคะ เราก็เทน้ำใบเตยที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วมาใส่เลยนะคะ เช็คด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ พอละลายแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ถาดค่ะ หลังจากนี้เราจะมาทำในส่วนของกะทินะคะ ก็นำผงวุ้นนะคะ มาละลายในกะทินะคะ แล้วก็ตั้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้เขาเซตตัวนะคะเพื่อนๆ พอเขาเซตตัวแล้วนะคะ ได้ 10 นาทีแล้วเราก็มาคนตั้งไฟอ่อนนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆให้ ผงวุ้นเขา มีการแตกตัวแล้วก็ละลายนะคะเพื่อนๆ เมื่อวุ้นละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ต่อไปนี้เราก็มาจัดการคนน้ำตาลกับเกลือให้เข้ากันให้ละลายนะคะเพื่อนๆ เช็คดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไป เทใส่ วุ้นนะคะ ที่เป็นน้ำใบเตยที่แข็งตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ความร้อนเขาระบายนิดนึง แล้วก็นำไปเทได้เลยค่ะ ก่อนการเทนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คดูก่อนนะคะ ว่าน้ำใบเตยสีเขียวๆเนี่ยค่ะ เขาเซตตัวหรือยังนะคะ แข็งหรือยังนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่แข็งนะคะ จะทำให้ ตัวของกะทิอะค่ะ มันจะไปจับตัวกับตัวของน้ำใบเตยนะคะ ทำให้ไม่เป็นชั้นนะคะ ไล่ฟองออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็ลองเช็คความเรียบร้อยนะคะ อันนี้มนแบ่งใส่เป็นถ้วยกาแฟด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พอเซตตัวแล้วก็จะเห็นชั้นนะคะว่าแยกกันระหว่างสีของน้ำใบเตยกับสีของวุ้นกะทินะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ เพื่อนๆเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดนะคะ แล้วแต่ความต้องการเราเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ รอบแรกชิ้นแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเร่งรีบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการเซตตัวหน่อยนะคะ ก็ทำให้เสียไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามา รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็พอได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็นำใส่จานเลยนะคะ อุปกรณ์ในการตักก็เอาเท่าที่เรามีที่บ้านนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในการทำเมนูวุ้นกะทิใบเตยนะคะ เท่าที่ดูแล้วนะคะ เนื้อของใบเตยจะ น้อยไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยได้เนื้อไม่หนานะคะ รอบหน้าเนี่ยจะต้องเอาถาดที่เล็กกว่านี้นะคะ เผอิญว่าที่บ้านถาดใหญ่หมดเลยนะคะ มีไซส์ เล็กสุดก็คือที่ทำอยู่วันนี้นะคะ แต่ว่าปรากฏว่าใหญ่ไปนะคะเพื่อนๆ โอเค ไว้รอบหน้าค่อยจัดใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆคะ นี่เลยนะคะ มีความหอมใบเตยมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อนิ่มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ความหวานกำลังดีเลยนะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็ทานแบบเย็นๆแบบชื่นใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูของหวานนะคะ ที่เหมาะสำหรับอากาศร้อนๆนะคะ หรือว่าต้องการให้ชื่นใจนะคะ เวลาที่เราอยู่ที่บ้านนะคะ ก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ หรือว่าจะใส่ไว้ในตู้เย็นในสำนักงานนะคะ เวลาว่างเราก็ค่อยไปทานนะคะ เพื่อนๆ เวลาพักเบรกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ อร่อยนะคะ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ วันนี้เพื่อนๆก็คงได้รับสาระประโยชน์ในเรื่องของสรรพคุณของใบเตยกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะได้ ดูนะคะ การทำวุ้นกะทิใบเตยในสูตรฉบับของ Thai Herb at Home ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับทางทีมงานสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะคะโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Oh.